ข้อที่หนึ่ง ในการศึกษาเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคเบาหวานและพฤติกรรมการดูแลตนเองของผู้ป่วยโรคเบาหวานของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผู้ศึกษาได้เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเพศ อายุ น้ำหนัก ประวัติการเป็นโรคเบาหวานของคนในครอบครัว ความรู้เรื่องโรคเบาหวานและพฤติกรรมการดูแลตนเอง โดยสุ่มตัวอย่างผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง และใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อที่หนึ่ง จงระบุว่าประชากรและตัวอย่างของการศึกษานี้คืออะไร สอง จงยกตัวอย่างตัวแปรของการศึกษานี้มาอย่างน้อย สาม ตัวแปร ข้อที่หนึ่ง ประชากร คือ ผู้ป่วย โรคเบาหวาน ทั้งหมด ของ โรงพยาบาล แห่งนี้ ตัวอย่าง คือ ผู้ป่วย โรคเบาหวาน ที่สุ่ม มาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ของ โรงพยาบาล แห่งนี้ ข้อสอง ตัวแปร ก็คือ เพศ อายุ น้ำหนัก ประวัติ การเป็นโรค เบาหวาน ของคนในครอบครัว ความรู้ เรื่อง โรคเบาหวาน และ พฤติกรรม การดูแลตนเอง ข้อที่สอง สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คน ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นละออง ซึ่งในแบบสำรวจได้กำหนดตัวเลือก ห้า ตัว และผู้ตอบแบบสำรวจสามารถเลือกตัวเลือกได้มากกว่า หนึ่ง ตัว ได้ผลสำเร็จ ดังข้อมูลต่อไปนี้นะคะ จงระบุว่าตัวอย่าง ตัวแปร และข้อมูลของการสำรวจนี้คืออะไรนะคะ คำตอบนะคะ ตัวอย่าง คือ ประชาชน ที่พักอาศัย อยู่ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คน ตัวแปร คือ ความคิดเห็น ของประชาชน เกี่ยวกับ สถานการณ์ ฝุ่นละออง ข้อมูล คือ ความคิดเห็น ของประชาชน แต่ละคน เกี่ยวกับ สถานการณ์ ฝุ่นละออง ที่เก็บรวบรวมได้ ข้อที่สาม จากการสำรวจเกี่ยวกับเงินออมในแต่ละเดือนของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในจังหวัดหนึ่ง โดยสุ่มตัวอย่างนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดนี้มาจำนวน สามพัน คน พบว่านักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดนี้มีเงินออมเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดร้อย บาท จงระบุว่าประชากร ตัวอย่าง ตัวแปร ข้อมูล พารามิเตอร์ และค่าสถิติของการสำรวจนี้คืออะไร คำตอบนะคะ ประชากร คือ นักเรียน ระดับ มัธยมศึกษา ตอนปลาย ทั้งหมด ในจังหวัดนี้ ตัวอย่าง คือ นักเรียน ระดับ มัธยมศึกษา ตอนปลาย ในจังหวัดนี้ ที่ สุ่มมา สามพัน คน ต่อไปตัวแปร คือ จำนวนเงินออม ในแต่ละเดือน ต่อไปข้อมูล คือ จำนวนเงินออม ในแต่ละเดือน ของตัวอย่าง ที่เก็บ รวบรวม มาได้ ต่อไปพารามิเตอร์ คือ เงินออมเฉลี่ย ในแต่ละเดือน ของนักเรียน ระดับ มัธยมศึกษา ตอนปลาย ทั้งหมด ในจังหวัดนี้ ต่อไปค่าสถิติ คือ เงินออมเฉลี่ย ในแต่ละเดือน ของนักเรียน ระดับ มัธยมศึกษา ตอนปลาย ที่ สุ่มมา ตรงนี้นะคะ สามพัน คน ซึ่ง เท่ากับ ตรงนี้นะคะ เจ็ดร้อย บาท ข้อที่สี่ บริษัทผลิตตัวเก็บประจุไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ต้องการตรวจสอบคุณภาพสินค้า โดยบริษัทได้ผลิตตัวเก็บประจุไฟฟ้าล็อตละ ห้าร้อย ชิ้น แล้วสุ่มตัวอย่างตัวเก็บประจุไฟฟ้าจำนวน ห้าสิบ ชิ้น จากแต่ละล็อตมาตรวจสอบคุณภาพสินค้า ถ้าพบว่ามีตัวเก็บประจุไฟฟ้าชำรุดอย่างน้อยหนึ่งชิ้น จะไม่จำหน่ายสินค้าล็อตนั้น จงระบุว่า ประชากร ตัวอย่าง ตัวแปร และข้อมูลของการสำรวจในแต่ละล็อตคืออะไร คำตอบนะคะ ประชากร ก็คือ ตัวเก็บประจุ ไฟฟ้า ทั้งหมด ที่บริษัทแห่งนี้ ผลิตในแต่ละเดือน ตัวอย่าง คือ ตัวเก็บประจุไฟฟ้า อันนี้นะคะ ห้าสิบ ชิ้น ที่สุ่มมาตรวจสอบ จากแต่ละล็อต ต่อไปตัวแปร คือ สภาพสินค้า ข้อมูล คือ สภาพสินค้า ของตัวอย่าง ที่เก็บรวบรวมมาได้ ชำรุด ไม่ชำรุด